สวัสดีค่ะมาพบกับ WaanJingJing มีจริงสองจริงนะคะ วันนี้มาตอบคำถามให้กับน้องท่านนี้ค่ะ บอกว่าผมอยากเก็บเงินให้ได้ 500 บาท ภายใน 2 อาทิตย์ ต้องวางแผนเก็บเงินยังไง ผมได้เงินไปวันละ 50 บาท ใช้กินข้าว 25 บาท ระยะเวลามันสั้นไปมากๆสำหรับเงิน 500 บาท เพราะว่าเราได้เงิน 50 บาทใช้ 25 เราก็สามารถเก็บได้สูงสุดคือ 25 บาท 25 บาท เก็บจันทร์ถึงศุกร์ไม่รวมเสาร์อาทิตย์เนี่ยเอา 25 คูณ 5 ได้เลย 25 คูณ 5 วันเนี่ยจะได้อาทิตย์ละ 125 บาท ถ้า 2 อาทิตย์ก็คือจะได้ 250 บาท แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ารวมเสาร์อาทิตย์ด้วย 7 วัน 2 อาทิตย์ก็คือ 14 วัน เก็บ 25 บาทก็จะได้แค่ 350 บาท แนะนำนะมี 2 วิธี อย่างแรกก็คือ ถ้าเราอยากได้ 2 อาทิตย์เท่าเดิมจริงๆ อาจจะต้องหารายได้เสริมให้เพียงพอ แต่ถ้าเกิดเราไม่รู้จะทำอะไรแนะนำว่าเพิ่มระยะเวลาจะดีกว่า อาจจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณ 1 เดือนเนี่ยเก็บได้แน่นอนในการเก็บเงินวันละ 25 บาท ก็ยังไงใครที่แบบอยากให้คำนวณวิธีการเก็บเงินยังไงอีกก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวแนะนำให้นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดติดตามกันด้วยจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย